สบายดีพี่น้องมื้อนี้มาพ้อกับนางช่องผู้สาวฝั่งของเนาะมื้อนี้สิมาเฮ็ดก้อยปลา ตอนนี้เราก็สิเอาเนื้อปลามาคั่นใส่เกลือใส่แป้งนัวใส่มะนาวเนาะ อันนี้คือเนื้อปลานวลจันทร์
มะนาว
อืมใส่มะนาวบัดนี้ใส่ส้มมะนาว ถ้ามีมดแดงก็ใส่มดแดงเนาะ เฮาก็สิคั้นจนเนื้อมันหั่นพู้นเนาะพี่น้อง คั้นแล้วก็ส่วนน้ำมันที่เราคั้นออกไปเราก็เอาไปต้มใส่ปลาแดกเอาไว้เฮ็ดแจ่วเนาะ
แดง
ขั้นตอนต่อไปเนาะสิคั้นใส่มดแดงใส่มดแดงหน่อยหนึ่ง โอ้ยมดแดงเพิ่นก็ได้
พอ
พอได้กลิ่นหอม
พอหอม ลูกหลานกูเฉลยเนาะ
แม่เฒ่าก็ย้านมดแดงขบหลานว่าซั้นพี่น้อง
ปากบ่เป็น
มดแดงส้ม
พอหอมหน่อยหนึ่ง
อันนี้ก็คือน้ำที่เราคั้นปลาเมื่อกี้นี้หั้นเนาะเราก็เอามาต้มสิเฮ็ดแจ่วเนาะอันนี้เนาะต้มใส่น้ำปลาแดกเนาะพี่น้อง เอาไว้ก้อยแจ่ว นี่เสียงคนน้อยๆนี่เฮ้ย
ได้ยินแต่เสียงแต่
ได้ยินแต่เสียง
บ่เห็นหน้าจักเทื่อ
ขั้นตอนเราก็สิมาปรุงเนาะบัดนี้ใส่ข้าวคั่ว หลังจากเราคั้นได้แล้วเนาะ ใส่ข้าวคั่วให้มันหอม แล้วก็สิมีผักหอมบัวเนาะ ใส่ผักแล้วก็เป็นอันแล้วเนาะก้อยปลาเราบัดนี้ก็เราก็สิไปก้อยแจ่ว
จ้ำจ้ำบ่แม่นก้อย
จ้ำ <laughs> จ้ำจ้ำเด้อพี่น้องจ้ำปลาบ่แม่นก้อย
อืม
จ้ำปลาเราก็แล้วแหล้วเนาะ
จ้ำเป็น
ขั้นตอนต่อไปเราก็สิไปก้อยแจ่วกันพี่น้อง
จะกินสุกก็ไปขั่วสิ
อืมถ้าไผอยากกินสุกก็เอาไปคั่วไผอยากกินดิบก็ห่อโลดพี่น้องผักห่อเราก็มีหลายอย่างเนาะเดี๋ยวต้องไปเบิ่งกัน นี่เด้อพี่น้องอันนี้ก็น้ำที่เราคั้นปลาหั้นเนาะเรานำไปเอาะใส่ปลาแดกแล้วเนาะบัดนี้เราก็สิมาเฮ็ดแจ่วกันอันดับแรกก็ใส่แป้งนัวเนาะ ใส่แป้งนัวใส่หมักพริกผง พริกกะจี้เองตำเองเนาะมันจั่งหอม ใส่ปลาแดกลงไปเนาะ
น้ำปลาแดก
คันบ่นัวก็ใส่น้ำปลาแดกลงไปเพิ่ม แล้วแล้วเนาะเราก็โรยผักหอม เป็นอันเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวบัดนี้เรามาแต่งพาข้าวกัน มาพี่น้องแล้วแล้วเนาะ แต่งพาข้าวแล้วแล้ว อันนี้ก็สิเป็นแจ่วจ้ำปลาเราเนาะ อันนี้ก็สิเป็นจ้ำปลาแบบดิบ แล้วก็แบบสุกเนาะ เราเฮ็ดสองแบบเราคั่วเอา ผักเราก็สิมีผักกะโดก ผักเสริมเนาะ ผักหอมเปรย์ ยอดหมากกระถิน แล้วแต่มักผักค่ะพี่น้องเอ้ย หามาโลดจ้ำปลาเนาะ แนวกินผักอยู่แล้ว อืม มะขอกมะเขือหามาได้เลย อืม โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้นางก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะ ถ้ามักก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้นำแหน่เนาะ สำหรับมื้อนี้ก็บ๊ายบาย สบายดี